ข้าต้องเป็นเสียจิ้งจอก
หลี่เซียนหล่อมาก
โดยปกติแล้วเนี่ยเนื้อหาเราจะเห็นแต่จิ้งจอกสาวเนาะอันนี้เป็นนายจิ้งจอกดราม่านิดๆมีความจิ้นหน่อยๆ
จิ้นมากครับจิ้นจนไม่รู้จะจิ้นยังไงแล้ว
น้องหนงน่ารักมากๆดูแล้วโดนน้องหนงตกเลย production ยิ่งใหญ่อลังการแบบคุ้มค่าตั๋วสุดๆเพราะฉะนั้นอยากจะให้มาดูกันเลยค่ะมันสุดยอดมากๆ
แตกต่างจากหนังจีนทั่วไปที่เราเคยดูอย่างเงี้ยค่ะสนุกมากค่ะ
รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ชอบมุกตลกในหนังครับดูสนุกดีครับ
CG สมจริงมากเลยมันเกินคาดจริงๆไม่คิดว่าจะทำได้ขนาดนี้
อลังการงานสร้างมากโบ๊ะบะฟาดฟันกันไม่หยุดไม่ยั้งเลย
ตัวบทแล้วก็นักแสดงนี่แบบเล่นดีมากเลยครับมีความลึกซึ้งดูแล้วน้ำตาแตกมาก
น้ำตาไหลตาบวมเลย3คน
คุณมาดูของจริงเลยดีกว่ามันจะได้อรรถรสอีกอย่างหนึ่งเลย
ถ้าไม่มาชมจะพลาดมาก
คือบอกได้เลยว่าถ้าไม่ได้ดูในโรงอ่ะมันจะไม่แบบอลังการได้ขนาดนี้ครับจับใจมากๆครับไม่ใช่แค่เป็นหนังจีนที่ร่วมสมัยคือหนังที่สามารถจับหัวใจคนดูได้อย่างชัดเจนมากๆแทนที่เราจะทำตามฝันของคนอื่นกับความรักของตัวเองอ่ะอันไหนจะชนะกว่ากัน
Soul Snatcher บัณฑิตหน้าใสกับนายจิ้งจอกวันนี้ในโรงภาพยนตร์